ไปต่อกันที่พิจิตรเลยนะฮะสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือไปกราบหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำกันครับ
ช่วงเช็คอินที่วัดวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนากับโครงการบูรณะอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองที่เคยเป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อเงินพุทธโชติพระเกจิชื่อดังผู้เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาและบารมีค่ะซึ่งในขณะนี้อุโบสถหลังนี้ได้กำลังบูรณะและยังไม่ได้มุงหลังคาแต่กลับต้องเผชิญกับสายฝนที่ตกลงมาไม่เว้นแต่ละวันทำให้วัสดุและโครงสร้างบางส่วนอาจได้รับผลกระทบในการบูรณะอุโบสถครั้งนี้ต้องการแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทุกท่านเพื่อให้อุโบสถหลังนี้ได้สำเร็จสมบูรณ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาสืบต่อไปได้อย่างมั่นคงค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่ท่านได้ชมอยู่ขณะนี้เป็นวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขณะนี้ทางวัดท้ายน้ำก็ได้บูรณะอุโบสถเก่าของหลวงพ่อเงินเพื่อให้การบูรณะนั้นที่ชำรุดทรุดโทรมให้ดีขึ้นดังที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เห็นอยู่ขณะนี้และมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้เทพื้นแล้วก็เทฝ้าแล้วก็ได้ทำหลังคาแต่นี้วางจันทันไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าขณะนี้ก็เป็นเดือนที่ใกล้จะเป็นฤดูกาลของฝนแล้วอาตมาเกรงว่าต่อไปในข้างหน้านี้ก็อาจจะมีฝนตกลงมาและหลังคาก็ยังไม่ได้มุงเป็นที่เสร็จเรียบร้อยก็จะเกิดน้ำขังบนฝ้าแล้วก็ทำให้มันย้อยลงมาหาพื้นข้างล่างขณะนี้ทางคณะช่างก็ได้นำระแนงมาเตรียมเพื่อดำเนินการติดเป็นระแนงที่จันทันให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้นำกระเบื้องเพื่อที่จะมุงอุโบสถของเราให้แล้วเสร็จวัดไหนที่มีอุโบสถแล้ววัดนั้นก็จะเป็นวัดโดยสมบูรณ์มีอุโบสถสามารถที่จะบวชลูกหลานของพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมอนุโมทนาในการเป็นเจ้าภาพกระเบื้องก็ดีจะเป็นเจ้าภาพระแนงก็ดีหรือจะเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าใบลากาก็ดีอาตมาก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลา ในวันที่ 16 กันยายนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายท่านใดที่เคารพนับถือในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินพุทธโชติของเราในวันที่ 16 กันยาก็จะเป็นวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินทางวัดทางคณะกรรมการก็ได้เตรียมงานเพื่อถวายในการที่จะได้จัดงานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินท่านใดมีความประสงค์ก็ขอเรียนเชิญมาร่วมในงานนี้ด้วยแล้วก็ได้เชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้นำเป็นผ้าป่ามาร่วมทอดเพื่อสมทบทุนในการบูรณะอุโบสถของหลวงพ่อด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาร่วมในงานบุญใหญ่ในคราวครั้งนี้สืบต่อไปก็ขอเจริญพร
สวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำแล้วก็เป็นกรรมการของวัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาร่วมๆกันหลายๆฝ่าย อุโบสถของเราถึงจะเสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดี ทุนทรัพย์ที่พ่อแม่พี่น้องได้โอนเข้าบัญชีบูรณะอุโบสถ เราจะเอาไว้บูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำหลังใหม่ทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เพื่อที่ว่าอุโบสถของเราจะได้เสร็จสมบูรณ์ และไว้เป็นที่อุปสมบทของลูกหลานสืบเนื่องต่อไปค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมบุญนะคะ เราก็จะมีวัตถุมงคลของวัดท้ายน้ำส่งกลับคืนไปให้ท่าน ไว้บูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราก็จะเอาเงินตรงเนี้ยไปสมทบทุนบูรณะอุโบสถให้เสร็จสมบูรณ์เช่นกันค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ